เรื่องนี้ลูกชายร้องขอความเป็นธรรม คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบ กว่า ถูกรถชน หลังจากนั้นไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่แรกบอกว่าเอ็กซเรย์ดูแล้วไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรแตกหัก พันผ้าพันแผลนิดหน่อย พอกลับบ้านตกดึกคุณพ่อเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นพอตรวจร่างกายอย่างละเอียดปรากฏว่า อ้าว กระดูกเชิงกรานหักนี่นา แล้วมีเลือดคั่ง
อืม
โรงพยาบาลแห่งที่สองบอกแบบนี้ทำไมไม่ตรงกับแห่งแรก ตกลงมันยังไงกันแน่ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับทำให้ชายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี บาดเจ็บแล้วต่อมาก็เสียชีวิต ย้อนกลับไป สิบห้า สิงหาคมครับ นายทายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด เขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปขายของที่ตลาด กลับมาประมาณหนึ่งทุ่ม ก็แวะชิงช่องข้างถนนฮะ ถูกรถยนต์ชน นี่ฮะ รถพ่วงข้างคันนี้นะ
ค่ะ
ถูกชนเสร็จปั๊บตัวตัวนายทายเนี่ยบาดเจ็บ ส่วนคู่กรณีเนี่ยขับหลบหนี แต่ต่อมาตำรวจก็ตามจับตัวคนขับได้ ลูกชายนายทายชื่อว่านายมนชัยอายุ สี่สิบสี่ ปีร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าคือพ่อเนี่ยบาดเจ็บมีแผลหลายแห่ง กู้ภัยส่งตัวพ่อไปโรงพยาบาลแห่งแรก คุณหมอเอ็กซเรย์แล้วบอกว่าไม่พบว่ามีส่วนใดในร่างกายแตกหัก ก็เลยให้ผ้าพันแผลแล้วก็ให้กลับบ้านได้ คุณหมอบอกแบบนี้เป็นเราเราก็ต้องเชื่อฟังเนาะอ่ะโอเค ผลตรวจออกมาเนี่ยฮะ แล้วตอนนั้นคุณพ่อก็ยังให้การกับตำรวจได้ แต่พอตกดึกปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยปวดท้องฮะ ก็เลยพยุงเข้าห้องน้ำ แต่อึไม่ออก แล้วค่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆ สุดท้ายเสียชีวิตกลางดึกช่วงตีสองฮะ รุ่งเช้านำร่างพ่อส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลอีกแห่ง คือคนละที่กับที่แรกที่ไปตรวจนะฮะ ผลปรากฏว่าเจออะไร กระดูกเชิงกรานหักแล้วมีเลือดคั่ง ลูกและญาติๆก็เลยงง เฮ้ยทำไมผลเอ็กซ์ ผลเอ็กซเรย์กับผลชันสูตรออกมาไม่เหมือนกันน่ะ ผลเอ็กซเรย์รอบแรกของโรงพยาบาลแห่งแรกบอกว่าไม่มีอะไรแตกหักเลยนี่นา มีแค่แผลภายนอก หมอตรวจละเอียดหรือเปล่า มันเกิดแบบนี้ได้ยังไง ถ้าหากว่าเจอว่ากระดูกเชิงกรานหักตั้งแต่แรกแล้วมีเลือดคั่ง ถ้ารักษาทัน พ่อน่าจะรอดหรือเปล่า คาใจฮะ
อืม
คาใจต้องการคำชี้แจงจากโรงพยาบาลแห่งแรก แต่ปรากฏว่ายังไม่มีคำชี้แจงใดๆ มีแค่ส่งพวงหรีดมาในงานศพฮะ เนี่ย ปักธูปเทียนต่างๆ ก็องค์เก้าอี้งานศพจัดขึ้นแล้ว พวงหรีดมาแล้ว กลับมาคุยเรื่องเงินเยียวยาเท่านั้นเอง แต่เขาต้องการคำชี้แจงครับ
อยาก รู้ว่าทำไมถึงปล่อยให้ คนไข้มาเป็นแบบนี้ครับ
อืม ซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็ยังไม่ได้ให้เหตุผลใช่ไหมครับ
ครับ ถามเขาเขาก็ไม่มีคำตอบให้
อ๋อเขาก็มาคือแค่เรื่องเรื่องเยียวยาอัน
ครับมาพูดเรื่องเงินเยียวยาประมาณนี้ครับหมอที่บอกว่าถ้า
นี้
แกไปที่ แกจะไม่เสียชีวิตครับ
อ๋อก็คือถ้ารับ
เพราะว่าเคสนี้หมอแกบอกว่าต้องไปผ่าตัดนะครับ
หลังจากเผาศพพ่อแล้วในวันนี้ทางครอบครัวก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมต่อไป เดี๋ยวเราติดตามครับว่าทางโรงพยาบาลจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อนะฮะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้